ก็เห็นใจนะครับว่ารถมันติด มันก็ยังไงอ่ะอาชีพของเราอะครับ
บางครั้งมันก็รุ่มรวยได้บางครั้งซื้อของมาอาจจะมีผลกระทบกับการค้าขายอะไรนิดนึงอะค่ะ
นี่คือเสียงสะท้อนของแม่ค้าและผู้ที่ต้องจอดรถส่งของบริเวณจุดห้ามจอดเป็นประจำซึ่งมาตรการที่ออกมานี้ส่งผลต่อพวกเขาไม่น้อยแต่ผู้บังคับการตำรวจจราจรบอกว่าที่ออกกฎนี้ก็เพียงเพื่อให้ประชาชนได้มีวินัยในการใช้รถใช้ถนน
เรียนตรงๆว่าเจ้าที่ตำรวจไม่ได้ดีใจเลยที่จะให้มีการบังคับใช้กฎหมาย แต่เจ้าที่ตำรวจเนี่ยหวังเป็นอย่างยิ่งว่าอยากจะก่อให้ผู้ใช้รถใช้ถนนเนี่ยได้มีวินัยในการใช้รถใช้ถนนด้วยตัวเอง เมื่อใดก็ตามผู้ใช้รถใช้ถนนมีวินัยด้วยตัวเอง แล้วเจ้าที่ตำรวจไม่ต้องมียกรถเลยสักคันเดียว ไม่ต้องมีล็อกล้อเลยสักคันเดียว นั่นคือสิ่งที่ประสบความสำเร็จตามโครงการนี้
โดยผลรวมของหนึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมาตัวเลขผู้กระทำผิดลดลงเรื่อยๆทีมงานห้าเช้าข่าวใหญ่จึงลงไปสำรวจบริเวณที่โดนยกรถมากที่สุดปรากฏว่าพบเห็นรถหลายคันยังจอดอยู่ในบริเวณห้ามจอด
ที่มาจอดตรงนี้ทราบไหมคะว่าผิดกฎหมาย
ตามหลักก็ควรจะทราบอะค่ะแต่ว่าก็คิดว่าแป๊บเดียวอะค่ะ
อ๋อแล้วถ้าสมมุติว่าโดนยกไปทำไงคะเนี่ย
โอ้ ยกไปก็แย่ค่ะเพราะว่าต้องมีธุระต่ออะค่ะ
ที่จอดก็คือรอคนก็เข้าใจว่ามันผิดแหละแต่ก็เลยนั่งอยู่ในรถ <laughs> ถ้ามีอะไรเราก็ขับรถออกไปได้
ขั้นตอนของมาตรการ ห้า จริงจะเขียนใบสั่งก่อนถ้าหากไม่พบผู้ขับจะล็อกล้อแต่หากพื้นที่นั้นกีดขวางทางจราจรจะยกรถไปไว้ที่สน.ทันที
และนี่นะคะคือตัวอย่างค่ะผู้ที่ฝ่าฝืนมาตรการ ห้า จริงค่ะจะโดนทำการยกรถไปที่สน.ค่ะ
โดยแต่ละขั้นตอนจะปฏิบัติงานโดยใช้ความสุภาพจริงตามมาตรการ ซึ่งพื้นที่ห้ามจอดนั้นสังเกตได้บริเวณที่เป็นขาวแดงและป้ายที่เขียนว่าห้ามจอดโดยบังคับใช้ทั่วกรุงเทพทุกเส้นทางซึ่งประชาชนทั่วไปก็เห็นด้วยกับมาตรการนี้
เห็นด้วยค่ะ
เพราะอะไรคะ
ก็จะทำให้มีเส้นทางให้รถวิ่งได้เยอะอะค่ะแล้วก็มันจะได้ไม่ต้องติดเพราะว่าทุกวันนี้ติดมากๆอะค่ะ
เห็นด้วยสิมันของส่วนรวมมาลูก นะถนนเนี่ยมันถนนส่วนรวมแต่ถ้าจอดนะฮะเพื่อส่งของเอาของลงไม่เป็นไร ได้แต่ถ้าจอดนานเนี่ยนะอย่าเห็นแก่ตัว
หากเราคิดว่าการจอดรถข้างถนนจะไม่ทำให้ใครเดือดร้อนแต่จริงๆแล้วรถอาจจะติดยาวไปไม่รู้อีกกี่คันนะคะถ้าเราไม่อยากให้รถติดหรือรถของเราโดนยกไปก็ช่วยเคารพกฎกติกาทางสังคมกันด้วยนะคะส่วนนโยบายนี้ค่ะจะสามารถเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมการใช้รถใช้ถนนได้หรือไม่นั้นก็คงต้องติดตามกันต่อไปภัคณีวีรชุนถ่ายภาพณนภัสเด่นดวงไพโรจน์ทีมงานห้าเช้าข่าวใหญ่รายงาน